สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเจอพี่วินเนอร์นะคะ อยู่บ้านแล้วพี่วินเนอร์มาทำไมอะ
มาเอารถมาให้บอสแพรวพราวแล้วก็บอสบิ๊กนะครับ เจิมให้นะครับ
เจิมเสร็จแล้วใช่ไหม
เจิมเสร็จแล้ว
หนูไลฟ์สดแทนพี่แพรวพี่แพรวลงมาข้างล่างแล้วทีเนี้ยแฟนคลับบอกให้มาถ่ายคลิปกับพี่นั่นด้วยแหละ สวยนะ
สวยไหม
พี่ถ่ายคลิปหรือยังอะตอนไปซื้อ
ถ่ายแล้ว
อ๋อ คนก็เท่รถก็เท่เออ
ตังค์หมดแล้วขอน้องน้ำตาลหน่อย
มีตังค์อยู่10 บาทพี่เอาไหมตรงเนี้ย ถ่ายรูปซิอยู่เฉยๆจะถ่ายรูป
ก็
นี่ โอเคช่างเถอะ
ขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่ได้เคย
ดีใจไหม
ดีใจก็ขอบคุณ
ป้ายแดงด้วย
ใช่ต้องขอบคุณบอสทั้งสองท่านแล้วก็ FC ทุกคนนะครับที่ คอยสนับสนุนนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะทั้ง ทุกคนนั่นแหละเนาะ
เนาะใช่ตอนนี้เห็นพี่แพรรี่ก็ออกก็ดีใจมากเลย
เอาพี่เพลลี่เพิ่งออกเองไม่ใช่เหรอ
นี่ไงคันนี้
คันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ ป้ายแดงเหมือนกันเนาะ
ป้ายแดงเหมือนกัน
MG ใช่ไหม
MG
ของพี่อะไรอ่ะ
ของพี่ โตโยต้า รีโวตัว
พี่ตัวใหญ่ไงพี่ต้องมากับรถใหญ่ๆ
ใช
พี่แพร่รี่ตัวเล็กก็ต้องแบบว่ารถคันเล็กๆแล้วเราจะไปไหนเนี่ย
ก็ เดี๋ยวจะ ให้น้องน้ำตาลนะครับลองเจิมนะฮะ
พี่ขอร้อง <laughs> ทำไมไปจบ
เหมือน เจิมเหมือนคนแก่อะ
อะไร
ตัดออกไหม
พูดแบบนี้ไม่ดีเลยไม่ตัดออกเขาจะได้เห็นความแบบพี่
เอาก็เจิมไง
ที่พูดไม่ดี
เจิมรถไง ประเดิมต้องเขาเรียกต้องเขาต้องเรียกว่าประเดิม
ไม่รู้ว่าทำยังไงไม่เคย
เดี๋ยวจะพาน้องน้ำตาลไป
ไปไหน
เซเว่นไปอยู่บ่
ไปเซเว่นทำไม ไปก็ได้หนูจะไปซื้อน้ำเต้าหู้
โอเค
ไปเซเว่นเฉยๆเนี่ยนะ หนูไม่เคยนั่งกับพี่วินเนอร์เลยนะคะขับรถนะ พี่วินเนอร์จะขับครั้งแรกให้หนูนั่งแล้วเนี่ย อ๋อ
บอกบอลหรอบอก
บอกแล้วพี่บิ๊กอะไรบอกให้มา
โอเค
พี่วินเนอร์ขับรถให้นะนั่ง ชัดเลย
น้องน้ำตาลอ่ะตัดด้วย
หืม
ตัดคลิปด้วย
ไม่ตัด
น้องน้ำตาลชอบลงคลิปแบบว่า
อุ้ยลืมว่ามันไม่ใช่ BM
ไม่ใช่บีเอ็มนะคะหนู
<laughs>
ต้องรุนแรงนะ
อุ้ยพี่วินเนอร์ขับรถให้นั่งครั้งแรกโอ้โอ้ my god
ตื่นเต้นมากๆเลยไปรับรถตั้งแต่เช้าๆน้องน้ำตาล
วันนี้วันแรกเลยเหรอ
วันแรกเลย
อุ้ยดีจัง
กลิ่นใหม่ยังออกมาอยู่เลย
อุ้ยดีจังอ่ะอยากออกบ้างอ่ะออกให้พ่ออะไรแบบเนี้ย
ออกเลยออกเลยน้ำตาลได้มาอะไรเยอะแยะ
แต่ขอเก็บเงินก่อนนะคะ ว่าจะไปจัดฟันนะแต่ว่ากลัว
ว่าทำไมดัดฟันเฉย
ใครๆเขาก็กลัวนั่นแหละใครก็ไม่กล้าไง
พี่ยังอยากดัดเลย
อุ๊ยระวังนะ
มีรถมาด้วย
พี่วินเนอร์หนูก็กลัวอยู่นะ
พี่ก็กลัวตื่น
พี่วินเนอร์ขับรถมาตั้งแต่อายุกี่ปีเนี่ย
ขับรถมาตั้งแต่ ถ้าแบบว่าแข็งๆจริงก็ม3แล้วก็มา
รถใหญ่ไม่รถใหญ่นะ
ใช่มเริ่มหัดม3แต่ว่ามาขับเป็นจริงๆอะตอนม4ครับ
ผ่านมากี่ปีแล้วนี่10 ปี
ผ่อนมากี่ปี
10 ปีแล้วนะ
ฮะ
10 ปีพี่อายุ14ไงโอ้ไม่ใช่
15
16ม.4 16
เออ16เกือบ10 ปีแล้วครับ
อืมเก่งจัง
แต่ว่า มาขับบ่อยๆจริงๆก็ตอนม5ม6นะครับ
อุ้ยพี่รู้ไหมว่าม.3หนูยังปั่นจักรยานอยู่เลย
คาดเข็มขัดด้วยนะคะ
โอ้ยขอลืมค่ะโอเค
พี่
จะถามพี่วินเนอร์ว่าอาทิตย์แล้ว <laughs> นี่ยังไม่ได้แกะเลยเหรอ
ว่า ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
แล้วพี่จะแต่งเติมอะไรไหมเนี่ยแบบว่าใส่ที่นั่งอะไรเงี้ย
ก็ อ๋อ อนาคตอนาคตข้างในน่าจะไม่ได้แต่งอะไรแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ชอบแบบเดิมๆมากกว่าแต่ว่าข้างนอกก็อาจจะแบบ
อืม ข้างหลังเรื่องที่36
ใช่อาจจะมีเปลี่ยนล้อแค่นั้นแหละรอแค่เปลี่ยนล้อ
เห็นรถพี่เตยป่ะอย่างเท่เลยอะข้างในอะ
ใช่
ข้างในรถพี่เตยแบบ
อืมแบบเหมือนรถแข่ง
ตอน หนูเคยนั่งกับพี่เตยครั้งหนึ่งใช่
ขับเร็วไหม
ไม่คือไปบ้านแม่ยุ้ย <laughs> ไม่ได้ขับเร็วแล้วแต่ว่าแบบ
อ๋อใกล้
รถมันเท่อะหนูคือหนูชอบอะไรแบบนี้ชอบดูไงแต่ก่อนอะ
ๆอืม
ชอบดูพวกรถซิ่งรถอะไรเงี้ยรถกระบะซิ่งอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
<laughs> ชอบดูข้างในมันสวยดี
เดี๋ยวพี่ไปแต่งซิ่งบ้างดีกว่าเผื่อน้ำตาลจะชอบบ้าง
โอ้ <laughs> จะแต่งรถซิ่งเหรอ
ใช่ ไม่แต่แต่งแค่ล้อ
แต่งจริงไหมเนี่ย อืม
เปลี่ยนแค่ล้อแม็กเฉยๆเพราะว่า ล้อเดิมมันแบบ เนาะ
มันไม่เท่เหรอ
เออมันไม่ที่อะเราแบบ
เออผู้ชายก็แบบนี้แหละ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็ชอบแบบอะไรเท่
ใช่ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ไปทำเครื่องทำ
ๆอ๋อไม่ได้ทำให้มันแบบบืนบืนบืนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรด้าน ไม่ไม่มันไม่ใช่สไตล์พี่ชอบแบบขับธรรมดาเดิมๆนี่แหละ
ธรรมดา แล้วรถที่พี่ขับมาทุกวันอะรถใครนึกว่ารถพี่นั่นอะ
ไม่ใช่รถพ่อ
อ๋อ
รถของพ่อตอนนั้นอะช่วงนั้นมันเป็นปิดเทอม
อืม
ปิดเทอมแล้วพี่ก็ ขับมาได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าแกไม่ได้ไปโรงเรียนทีนี้พ่อพอเปิดเทอมปุ๊บ
แกไม่ได้ไปโรงเรียนพ่อเหรอ
หึอ๋อแกไม่ได้ไปโรงเรียนพ่อไม่ได้ไปโรงเรียนสิ
ฮะพ่อไม่หมายถึงว่าพ่อไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ตอนพ่อ พ่อเป็นครูไง
อ๋อ
หนู
ขอโทษ
พ่อเป็นครูแล้วไปโรงเรียน
โอ้ย อ๋อ
แล้วก็พ่อก็ใช้รถคัน
ไปสอนที่โรงเรียนก็ไม่พูดว่าไปโรงเรียนเนาะหนูไม่รู้
พ่อก็ใช้รถคันนั้นแบบว่ารับส่งนักเรียนด้วยเดีย
อ่าเข้าใจแล้ว อ๋อ
อืมรับส่งนักเรียนด้วย
เข้าใจแล้ว
เพราะ อืมก็เลยแบบ
แต่รถมอเตอร์ไซค์พี่โคตรเท่เลยอะที่พี่ขับมา
สีชมพูเหรอ
ไม่รู้นึกว่าสีแดง
สีชมพู
อ๋อของพี่เหรอ
ใช่
สีชมพูเนี่ยนะ
ใช่
คือหนูตอนนั้นหนูอยู่ครัวแล้วพี่ก็ขี่มาแล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์เห็นครั้งเดียวนะ
อ๋อสีชมพูสีชมพู
มันรถคันใหญ่ๆหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช
มันก็คันให่ญ่ๆไงใหญ่นิดนึงอ่ะ
คันไหนอ่ะ
คันที่พี่ขี่มาไง
โล
รถชื่อว่ารถอะไร
รถอะไรอ่ะ
รถของพี่ชื่อว่าอะไร
ไม่มีรถคันเนี้ยเหรอ
ไม่รถมอไซค์
มอเตอร์ไซค์คันไหนมันไหนไม่มีสีแดงเลยเด้อ
ไม่ใช่สีแดงสีชมพูอ่ะ
สีชมพูอ๋อ
อืม
มันเป็นรถเหมือนทรงคลาสสิกอะ ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
แต่มันก็ใหญ่ๆอ่ะ
คันเล็ก
มันใหญ่ มันมีคันนึงใหญ่อ่ะอย่าเถียง
ๆคันใหญ่สีแดงเหรอที่พี่คาบเหรอที่มันแบบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่นะอันนั้นรถของไอ้อัน
ไม่หนูหมายถึงว่า
พี่เต้ยคีย์บอร์ด
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ใช่รถพี่พี่นั่งเล่นเฉย
อ๋อ หนูไม่รู้แล้วมันเท่ไงคันใหญ่ๆอันนั้นอ่ะ
ๆอ๋อ
หนูไม่เคยเห็นรถพี่เลยนะว่ามันเป็นยังไงสีชมพู
เต้ยเต้ยเต้ย รถของอาจารย์เต้ยคีย์บอร์ด
อ๋อนึกว่าพี่เต้ยน้องสิมันอ๋ออาจารย์
ไม่ใช่
แล้วพี่ไปขับของเขาทำไมนะ
ไปนั่งดูเฉยๆนั่งยังไม่ได้ขับเลยนั่งเฉยๆไม่ได้ขี่นั่งเลยนั่งเฉยๆเออ
ใช่เหรอพี่นั่งขี่มาเลยนะตอนนั้นอะ อะไรวะ หนูเห็นจริงๆไม่ได้โกหก
อืม ไม่ใช่อ่ะ
ตอนนั้นพี่ขี่มาเลยพี่ถอดหมวกเลย
ไม่อ๋อไม่ใช่พี่แล้วงั้นอ่ะไม่ใช่
พี่
พี่ไม่พี่ไม่ใส่แบบนั้นนะ
ไม่ใช่ว่าถ่ายหมวกหรือเปล่าหนูจำได้
ไม่ใช่ โอ้โห
โอเคไม่ใช่ก็ได้
จริงๆอีหลีอะ บอแมน
แต่หนูเห็นจริงๆไปดูกล้องวงจรปิดก็ได้
เออไปดูว่า
ไม่เอาไม่เอาพูดเล่น
จอนปิดเลย
เหรอหรือว่ารถคัน หนูจำได้ว่ามันสีแดงแล้วมันก็คันใหญ่ๆพี่ไปนั่งเล่นใช่ไหม
อืม ใช่พี่ไปนั่งเล่นเฉย
อืม แล้วก็จะไปเซเว่นกันนะคะเดี๋ยวถึงเซเว่นก็จะถ่ายให้ดูว่าซื้ออะไรบ้าง โอเค แล้วก็จะปิดคลิปนะคะไม่แค่มาเซเว่นนี่แหละค่ะมานั่งรถแต่พี่เวนน่าก็ขับรถดีนะ
ๆฮะ
ขับรถดี
อ๋อ
ขับแปลว่าไม่เร็ว
ไม่เร็ว
แต่ยุคนี้น่าจะขับเร็ว ไหม
120อะไรคือประมาณนี้แหละ ไม่เกิน
120แปลว่าเร็วหรือเปล่า
ไม่ไม่เร็ว
ไม่รู้
ต้อง140
เวลานั่งกับพี่บิ๊กอะแบบพี่บิ๊กไม่ได้ดูอะไรเพราะว่านั่งจนชินแล้วไงนั่งตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่กลับมาไทยแรกๆอะ
รถมันนิ่งเนาะรถแบบ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
บีเอ็มอะ
ไม่ BM ก็เถอะ
เหรอเร็วเหมือนกันเหรอ
ก็ขับรถก็เร็วบ้างไม่เร็วบ้างอะแต่ว่า
อืม
ส่วนมากก็ไม่เร็วหรอกนอกจากแบบถนน มันโล่งๆใช่
ถนนดีๆเนาะโล่ง
ตอนนั้นอะอืม แต่ก็ดีเคยนั่งกับเคยให้พี่เคยให้พี่ตุ้ยขับรถให้นั่งไหม
ๆยังเลย
พี่ตุ้ยก็แบบตอนนั้นก็นั่ง เคยนั่งกับพี่ตุ้ยพี่หนุ่มพี่เอแล้วก็พี่เคยนั่งกับทุกคนเลย
อืม
ดีดีค่ะพี่ขับรถครั้งแรกเลยนั่นแหละ
อ้าว
แต่ก็ถือว่าขับรถดี ก็ปกติอะเนาะ
ใช่
ไม่ได้ขับรถน่ากลัว โอเคค่ะไว้ถึงเซเว่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านพักแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่ารีบ
อืม
เลี้ยงพี่วินเนอร์ด้วยแหละ
ขอบคุณน้องน้ำตาลนะครับสำหรับ
เพราะพี่วินเนอร์ซื้อของกินให้หนูไปละ อันนี้มีแต่ของมีประโยชน์นะคะไม่ต้องห่วง เนาะ
ผอมลงจริงๆนะนี่
ใช่ไหม
พี่
ไม่โกหก
จริง
มันเป็นเพราะชุดหรือเปล่า
ๆใช่ผอมลงจริงๆนะฮะ
ก็ไม่ได้ฉีดเหมือนพี่วินเนอร์หรอก
เป็นไงนิ่มไหมรถนิ่มไหม
นิ่มขับรถดีมากคุยกันมาตลอดทางเลย
เออขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่ อำเปล่าครับ ไม่ใช่แม่นกแซวแม่นกหลงคันนะคันนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็
โอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย